พูดคุยกับเพิ่น
อืม
ก็คือแบบว่าเฮานี่มันคนละชั้นน่ะนะเฮา
สวัสดีครับกราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มื้อนี้บ่าวเตพลสิมามีเรื่องมาถามบ่าววินได้มื้อนี้
เรื่องหยังน้อยอ้ายเอ้ย
เจ้าอยู่เมืองไทยมาจักปีแล้ว
โอ้ยคันนับก็10 ปีแล้วนี่เด้
บ่
เดือนที่ปีที่10แล้วนี่
บ่
แม่น
ข้อยถามอีหลีใดเจ้าตอบข้อยอีหลีใด
ถามเรื่องที่ข้อยตอบได้ข้อยก็ตอบอันใดที่ตอบบ่ได้ข้อยก็บ่ตอบ
<laughs> ความจริงใด
เอาความจริง
เจ้าแต่ก่อนเจ้าเป็นวัยรุ่นเนาะ
แม่น
เออ เจ้ามาเห็นผู้สาวไทยที่เพิ่นงามๆผิวพรรณดีๆนี่เจ้าคิดมักเพิ่นบ่ข้อยถามอีหลีใด
ก็คิด
ตอนเป็นวัยรุ่นตอนที่บ่มีครอบครัวนะเอา
จากใจล่ะคิด
จากใจเลยเอาลูกผู้ชายเอาแน่นอนแหละลูกผู้ชายอะความเป็นชายในตัวอะ
คิด
เห็นคนสวยๆคิดมักบ่
แต่ว่าบ่กล้าที่จะไปพูดคุยกับเพิ่น
อืม
ก็คือแบบว่าเฮานี่มันคนละชั้นน่ะนะเฮาคิดได้แค่ส่ำนี้ว่าคนละชั้นก็คือว่า
เป็นหยังเจ้าอยู่สูงกว่าเพิ่น
บ่เพิ่นนี่อยู่สูง
เราอยู่ต่ำ
เฮาอยู่ต่ำเพราะว่าเฮามาอาศัยบ้านเพิ่นอยู่เข้าใจบ่
โอ้เว้าง่ายๆก็คือ
เฮาเป็นแรงงาน
เฮา มันเป็นแรงงานเรามาทำงานวันละ
แม่นแม่น
300-400เนาะแบบว่าอาจจะดูต่ำต้อย
แม่น แม่น
เนาะในความคิดของเรา
บ่กล้าแตะเพิ่น
เพิ่นอาจจะคิดแนวใดเราบ่รู้เนาะแต่ในความคิดของเราเราบ่กล้าอาจเอื้อม
บ่กล้าดอก
คือเบิ่ง คิดแล้วเพิ่นอยู่สูงกว่าเรา
เพิ่นอยู่สูง
อืมแบบว่าบ่เคยเลยบ่แบบขอบอกขอเบอร์ลมนำจั่งซี้บ่เคยบ่
บ่เคยเลยได้แต่แอบก็คือข้อยว่าหั้นแหละ
อืม แอบมักบ่
แอบฮักแอบ
แอบแบบว่าปลื้ม
ปลื้มแบบ
คือคนไทยเพิ่นว่าปลื้มเนาะ
ปลื้มปลื้ม
เออ
แต่ก็บ่ได้หยังล่วงเกินดอกบ่ได้หยังเกินนั้นดอกได้แต่แอบปลื้ม
เออ เออๆๆๆ
ธรรมดาของคนแบบว่าแอบฮักใครบางคนนั่นแหละ
อ
มันืก็
ม
เข้าใจกันแบบนั้นล่ะ
อืมก็คือว่าโอ้คนไทยนี่เพิ่นน่ารักนะบ่ผิด
ก็น่ารัก
ก็น่ารักสิแตกต่างกับชาวลาวเดะชาวลาวก็สิแบบหนึ่งแต่ชาวไทยสิแบบหนึ่งเดะ
แม่นนะมันน่ารัก
ผิวพรรณเพิ่นดีเดะ
น่ารักคนละแบบ
แม่นผิวพรรณเพิ่นดีหน้าตาเพิ่นดีคนไทยผิวเพิ่นสิเนียนสิขาว
แม่น เนียนขาวใส
แล้วก็ข้อยมักสิ่งหนึ่งก็เพิ่นเว้าม่วน
แม่นเว้าม่วนแท้ๆ
เออเว้าม่วนเว้าแบบ
สาวไทยเว้าม่วน
คะขาไปซังแบบจ้าจั่งซี้น่ะม่วนเนาะ
เป็นคำที่ว่ามีเสน่ห์
แม่นแต่บ่าวแต่คนก็แต่ตอนเป็นผู้บ่าวก็คือมีความคิดอยู่เดะแต่ว่าบ่กล้าคือเจ้าคือกัน
เจ้ากล้าบ่
โอ้แบบว่าข้อยคิดว่าข้อยโอ้เป็นแรงงานแค่ต่ำต้อยเป็นคนลาวมาอาศัยประเทศไทยอยู่แบบว่าบ่กล้าคุย
แบบว่าเฮามา
เราก็บ่รู้นะว่าเพิ่นสิคิดจั่งใดกับเราคันเราคุยเราทักไปน่ะเพิ่นสิอยากคุยอยากเว้านำเราบ่แต่ว่าเราคิดในตัวเราว่าเรานี่ต่ำต้อย
เฮาก็บ่ฮู้ดอก เฮามองเจ้าของมองเจ้าของ
อาจ เออบ่เหมาะสมกับเพิ่นนั่นน่ะ
มันบ่เหมาะสมแล้วบัดนี้
บ่กล้าอาจเอื้อมได้บ่วินใด
บ่กล้าที่จะไปขอเฟซขอ LINE เพิ่นดอก่
บๆๆได้แต่เบิ่ง
ได้แต่ปลื้มคือว่าเฮาว่าหั้นล่ะ
ได้แต่ปลื้มแต่เว้ามานี่ก็หลายปีแล้วบ่วินบ่แม่นว่าคือเดี๋ยวนี้เราก็มีครอบมีครัวกันเบิดแล้วเนาะทุกคน
ก็คือพี่น้องคลิปนี้บ่แม่นว่า
อืม
สิเว้าแบบ อันหยังก็เอิ้นอนาจารได
บ่แหละ
ก็คือแบบว่าเล่าเรื่องที่ตอนเป็นวัยรุ่นพี่น้อง
เป็นวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นเนาะ
ตอนวัยรุ่นแบบว่า คิดหยังบ่กับสาวไทยอะนะก็คือว่าแอบหั้นแหละพี่น้องแอบฮัก
อืม อืม
แต่ว่าบ่กล้าที่จะไปแตะต้องตัวก็คือแบบว่า
อืม
รู้ตัวเองดีอะว่ามาจากสปป.ลาวมาทำงานก็คือแบบว่าไม่กล้าจะแตะเจ้าของประเทศอะเจ้าของถิ่นอะเข้าใจไหมก็คือแบบว่ามาพึ่งพาเขาอยู่
อื ม อ
อย่างนี้จริงๆแต่เรื่องความรักอะคนเรามันจะรักใครมันก็ต้องแอบอยู่แล้วล่ะมันต้องแอบต้อง
ื ม อืม
เจ้าคิดเห็นจั่งใด
คือความคิดข้อยข้อยบ่กล้าข้อยมุมมองข้อยบ่กล้า
ก็บ่กล้าคือกันไผสิไปกล้าแต่ว่าบางคนกล้าได้เด้อ
บ่กล้าคุยบ่กล้าลมบ่กล้า ก็มันก็แล้วแต่เนาะบางเทื่อก็เราก็เคยเห็น
เออ
แบบว่าบ่าวลาวสาวไทยบ่าวไทยสาวลาวเราก็เคยเห็นแล้วก็
แม่นๆ
มันก็บ่แน่เสมอไปเพราะว่าทุกคนก็
แม่น
ถ้าได้พูดคุยกันความรักมันก็พรมแดนมันก็บ่กีดกันเนาะบางคนได้แฟนเป็นต่างประเทศต่างชาติ
แม่น ก็บ่ว่ากันเนาะ
แต่ว่าในความคิดของเราเราบ่กล้าจะเลือกเราได้แค่ชื่นชม
โอ้ ได้แต่ชื่นชมนั่นล่ะว่า
ได้เออได้แค่แอบเบิ่ง
แม่น
คือบ่วิดว่าได้แค่แอบมัก
ได้แค่แอบ
แต่บ่กล้าสิเอ่ยปาก
บ่กล้าบ่กล้า
เพราะว่าญ้อนเราหั้นดูแล้วเราอาจจะต่ำต้อยเนาะ
ต่ำต้อยก็แม่น
ในความคิดของเราเดะเพิ่นอาจจะบ่ได้เพิ่นก็บ่ได้มาดูถูกเราดอกว่าเฮ้ย
ต่ำต้อยก็แม่นว่าเราคิดว่าเพิ่นนี่
เออ เราก็เพิ่นก็บ่ได้เคยว่าโอ๊ยพวกเจ้าเป็นต่างด้าวพวกเจ้ามาแต่ประเทศลาวโอ๊ยข้อยบ่คุยดอก
บ่ เรารู้ เรารู้เราเอง
เพิ่นก็บ่เคยว่าให้เราดอกเราบ่เคยได้ยินนะแต่เราคิดเราเอง
แต่ว่า เรามีความคิด
อืม
คิดให้มันรอบคอบอะนะก่อนจะไป
อือๆๆๆอือๆๆ
ก่อนจะทำเข้าใจไหมก็คือแบบว่าคนเรามันต้องแอบอยู่แล้วล่ะอ้ายเต้ย
แม่นๆๆ
เพราะว่าเราเห็นคนงามเนาะ
แม่นแล้ว
คนงามคนเว้าจาม่วนจั่งซี้น่ะแฮ่งไปหนักอีกเดะหัวใจน่ะ
อืม แม่นแม่น
ใจคนเราน่ะ
เออคือว่าง่ายความเป็นชายลูกผู้ชายถ้าเห็นคนสวยๆก็ต้องคิด
แม่นความใจแต่ว่าข้ อยเห็นคนไทยเพิ่นมักเว้าม่วนข้อยก็เลยสนใจคำนี้แต่ว่า
อา อืม
สนใจคำที่เพิ่นเว้าม่วนหั้นน่ะแบบว่ามันมีเสน่ห์เว้า
อือๆๆๆ อืม
การเว้า
บ่าววินนี่เป็นลมสาวอายุจักปี
ตอนใด
เจ้าเป็นลมผู้สาวอายุจักปี
โอ้19
19 เริ่ม
อายุ 19
ลมสาวเป็นแล้ว
เริ่มแล้วเต้ย
อาๆๆๆ
เริ่มรู้จัก
อือๆๆ
เริ่มคิด
อืม
เริ่มคิดที่ว่าจะ หาแฟน
อืม
ในใจตอนนั้นก็คิดจะหาแฟนน่ะจะเอา <chuckles> คนลาวด้วยกันไหมอาจจะชอบคนลาวด้วยกันไหมแต่ก็ยังไม่รู้ไง
อืม
คุยไปเรื่อยๆ
อืม คุยหลายคนบ่เพื่อสิได้แฟนคนนี้ล้วงลึกเด้อบัดนี้
หลาย
บ่
ประมาณ
โอ้เจ้าเป็นคนเจ้าชู้ติซั้นน่ะ
มันบ่ได้เจ้าชู้ก็คือว่าเนื้อคู่ไซแนนมันแบบไม่ใช่ของเราอะต่อให้เราคุยแค่ไหนมันก็ไม่ใช่ของเราใช่ไหมเต้ยก็คือแบบว่า
อืม
ถึงจะคุยเป็นปี2ปีก็ตามแต่ว่ามันไม่ใช่ของเรามันก็
อืม อืม
ไปกันไม่ได้อยู่ดีสุดท้ายแต่คนไหนไทยแนนใช่ไหม
อื ม อืม
เราคุยวันสองวันก็อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าอ่ะ
แม่นโอ้คุณจีบผู้สาวสองมื้อหนึ่ง
เขาจีบเมียก่อนเนี่ยเดือนหนึ่ง
โอ้เดือนหนึ่งบ่
เดือนหนึ่ง
โอ้พี่น้องบ่วินจีบผู้สาวเดือนหนึ่งได้เป็นเมียเลย
จะเป็นเมีย
โอ้คารมดีตัวนี้
ก็คือว่ามันก็บ่ถือว่าดีแหละคนเรามันตอนจะฮักไผชอบไผมันก็ต้องเบิ่งใจกันได้แต่
เบิ่งจะได้เดือนหนึ่งก็ได้แหล้วเนาะ
ก็เบิ่งก็แบบว่า
ยอมได้ข้อยยอมเจ้าได้
เฮาเบิ่งเขาเขาเบิ่งเฮาจังซี่นะเข้าใจบ่
อืมคุยกันแค่เดือนเดียว
เดือนเดียว
ตัดสินใจปึ๊บปั๊บเลย
ก็ตัดสินใจก็คือแบบว่า
อยู่กันมาจักปีแล้วอยู่กันมาจักปีแล้วนี่
โอ้อยู่นำกันจาก <coughs> ปีที่เก้าแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้อยู่กัน9 ปีแล้ว
ปีที่เก้า
สร้างครอบสร้างครัวมีลูกมีเต้านำกันยังล่ะ
มีลูกคนหนึ่ง
เออพยานรักนำกันคนหนึ่งแล้ว
แม่นแต่งงานเรียบร้อยแล้วเดะ
แต่งงานเรียบร้อยอีก
แต่งเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องตามประเพณีมีใบทะเบียนสมรส
ตาม มีทุกอย่าง
ถูกต้องตามกฎหมาย
แม่
เออ
ผู้ใหญ่ใจผู้ใหญ่ทางบ้านก็รับรู้
อืม
ไม่ได้เอาแค่แบบว่าสองคนนะ
อืม
ทางบ้านก็รับรู้หมด
มาพ้อกันอยู่ไทยนี่บ่
แม่นเมื่อก่อนน่ะ คนเรากำลังเล่นเฟซเด้
โอ้โอ
8-9 ปีตะกี้เนาะกำลังเล่นโซเชียล
้เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กกำลังมาแรง
เฟซบุ๊กกำลังมาเป็นตัวตนก็คือแบบว่าคนสนใจเยอะ
อือๆๆๆ อืม
จะจีบสาวเราก็ต้องทักไปใช่เปล่า
อือๆๆ
แล้วทีนี้ผมนี่แหละเป็นคนทักไปหาเขา
อืม
เขาน่ะไม่ได้คิดอะไรหรอกเขาแบบว่าทำงานเป็นแม่บ้าน
อ
แต่ผมอะทำงานอยู่ในโรงไม้
ืม อืม
เข้าใจไหมก็คือแบบว่า
อือๆ
อายุ19
อืม
19 20นี่แหละ
อืม
เริ่ม อยากได้แฟนอยากหาแฟนน่ะอยากหาเนื้อคู่
อืม เอาง่ายๆก็คิดอยากสร้างครอบครัวเว้าภาษาบ้านเราเนาะ
แม่น อยากสร้างครอบครัวแบบว่า
เออ
อยาก มีผู้เก็บเงินแบบเราเฮ็ดหยังผิดไปก็มีผู้ตักเตือนเข้าใจบ่ คนเรามีครอบครัวแบบนี้เดะ
อืม อาๆๆ
คันว่าตัวเราตัวเดียวโดดๆจั่งซี้เราเฮ็ดหยังผิดไปบ่มีไผตักเตือนเจ้าเดะ
อืม
ทางที่ดีนะอ้ายเต้ย
อืม
สำหรับความคิดของข้อยเดะ
อืม
มีแฟนนี่ถือว่าดีเดะ
อืม
คอยเตือนเราตลอดเวลา
อืม
คือเราออกมาจั่งซี้แหละ
อาๆๆ
เมียก็บอกเด้ออย่าไปดึกหลาย
อื
อย่ากลับมืดอย่ากลับค่ำ
ม อืมคือเพิ่นเป็นห่วงเรา
เป็นห่วงก็คือแบบว่ากลัวเราเป็นนั่นเป็นนี่ไปเข้าใจบ่คือแบบว่ามันคอยเตือนแล้วก็มันจะอยู่ในความจำของเราตลอดไง
เออ เออ อืม ก็มาพ้อกันอยู่เมืองไทยนี่
แม่น
คือมาแรกๆนี่ก็เห็นสาวไทยก็มักเนาะสุดท้ายก็มักสาวได้สาวลาวคือเก่า
มันก็แอบหั้นแหละ
แล้วเป็นหยัง เป็นหยังคือกล้าจีบสาวลาวซั้นบ่
มันแบบว่าคิดซะว่าคนชาติเดียวกัน
เออ
คนบ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
เออ
มันก็เลยแบบกล้าคุย
เออ กล้าคุย
ถ้าคุยไปก็คือสิบ่มีหยังเกิดขึ้นเข้าใจบ่
อืมอือ
ถ้าว่าเขาบ่มัก
อืม
ก็บ่เป็นหยัง
อืม
เข้าใจบ่อันนี้ถ้าเราไปคุยกับสาวไทยแม่นบ่
อืม
คุยสาวไทย
สาวไท
บ่รู้ว่าเราสิเริ่มต้นจั่งใดดีเข้าใจนะ
โอ้บ่กล้าสิเข้าไปหาเพิ่นจั่งใด
เจ้าสิคุยกับเพิ่นจั่งใดอะข้อยถาม
จักข้อยบ่เคยมีประสบการณ์ข้อยบ่
น่ะ ข้อยก็บ่เคยมีกันกับสาวไทย
ข้อยก็ได้แต่คิดคือเจ้าว่าแหละคิดอยากคุยอยากเว้า
อ้าว บ่ฮู้ซ้ำนะว่าสิเว้าจั่งใดไปฮอดเพิ่นน่ะอาจสิถามคำใดก่อนน่ะ
แต่ว่าด้วยความที่เป็นเราเป็นแรงงานด้วยความที่คำว่าลาวคนลาวเรา บ่กล้าที่จะไปเว้านำเพิ่นหั้นนะ
บ่ กล้า
ก็แค่ได้แอบชื่นชม
เพราะว่าเรายังอาศัยบ้านเพิ่นอยู่
แอบเบิ่งแบบว่าในส่วนหนึ่งเลยก็คือคิดว่าตัวเองต่ำต้อยบ่เหมาะสมกับเพิ่น
ประมาณนั้นแหล้ว
คิดว่าเพิ่นอยู่สูงกว่าเราในความคิดของข้อยก็มีส่ำนั้น
แม่น ก็ตะนำทำนองนั้นล่ะ
ก็คือมันบ่เคยลองเลยบ่กล้าเอื้อม
บ่กล้า
คือแบบว่า เห็นผู้หญิงแล้วสิไปเอิ้นใส่หยังจั่งซี้นี่คนบ่เป็นคนแนวนั้นเดะ
บ่ได้ล่วงเกินดอก
บ่
บ่
แม่นว่า เราดื้ออยู่ในขอบเขตของเราหั้นนะ คือบางคนเห็นผู้สาวนำสวนสาธารณะอิหยังนี่ไปฮ้องแซวไปหยอกเพิ่นนี่มันประเทศไทยแบบว่า
แล่นได โรคจิต
มันคล้ายๆแบบว่าเฮ้ยสถานที่บางสถานที่เราทำพฤติกรรมบางทีมันไม่เหมาะสมก็บ่ได้เดะ
ไม่เหมาะสม บางคนนะ
ต้องเคารพ ต้องเคารพ เนาะ ต้องแนวนั้นเดะแต่บางคนมาบ่รู้ก็อาจจะเฮ็ดนอกลู่นอกทาง
อืม
แต่เรามาแบบซี้คือเราก็แฮ่งระวังตัวเราเนาะ ก็ ฝากไว้เพียงส่ำนี้เดะเรื่องราวนี้เนาะข้อยก็อยากรู้อีหลีเดะเจ้าเคยบ่นี่เคยจีบสาวไทย
เว้าตรงๆบ่เคยจีบสาวไทยบ่เคย
เนาะเจ้าก็คิดคือข้อยเนาะเจ้าก็เป็นคือข้อย
บ่เคย แต่ ได้แต่แอบ
แต่แอบเนาะ
ได้แต่แอบพี่น้อง
บ่กล้าเอื้อมคือว่าเนาะ
บ่กล้าเอื้อมเพิ่นดอกบ่กล้าทักเพิ่นพ้อ
คลิปนี้เนาะทุกคนเนาะสำหรับแบบว่าแรงงานลาวที่มาอยู่ในไทยแบบว่า ผู้ใดแหน่มีประสบการณ์มีแฟนเป็นคนไทยสร้างครอบครัวคนไทยก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาหาเต้ยพลได้เด้อพี่น้องเนาะ
โดย ก็คือแบบว่า
คือส่วนหลายนี่สิเห็นจั่งซี้เห็นแต่ ผู้หญิงคนลาวมีแฟนเป็นคนไทย
อันนี้
บางคนก็จนออกข่าวออกทีวีได้เป็นชื่อมีชื่อเสียงได้
อยาก เพราะว่าคนลาวเราอยากได้แฟนเป็นคนไทยเดะ
เออผู้หญิงลาวมีแฟนเป็นคนไทยอะเห็นหลายแต่ว่า
อยากได้
ผู้ชายเป็นคนลาวได้มีแฟนเป็นคนไทยนี่บ่ค่อยเห็น
บ่ค่อยเห็น
แม่นๆๆเพิ่นก็สิอาจจะคือเราบ่
บ่ค่อยเห็น อา
ด้วยความบ่กล้าด้วยความที่คิดว่าตัวเองต่ำต้อย
คิดคือเราคือกันบ่
ก็บ่รู้คือกันเนาะก็ฝากทุกคนคอมเมนต์มา
ก็
ให้กำลังใจพวกเราได้พูดคุยกันได้เนาะพี่น้องในใต้คลิป
ก็ให้พี่น้องเข้าใจเด้อครับคลิปนี้ก็คือแบบว่าบ่แม่นว่าอลามกหรืออนาจารเนาะก็คือแบบว่า
บ่แม่นอนาจาร
อยากมาทำคลิปแบบว่า คุยเมื่อก่อนเนาะ
เมื่อก่อนเล่าสู่กันฟังพี่น้องเนาะ
เมื่อก่อน เล่า ย้อนอดีต
ถ้าว่ามีแฟน
ย้อนหลัง
เคยคุยกับคนไทยมีแฟนเป็นคนไทยนี่บ่าววินก็คือสิ ได้ลูกได้ร่ำได้เรียนอยู่พี้เบิดแหล้วเนาะลูกก็ได้รับสัญชาติเป็นคนไทย
แม่นบ่าววินอยากได้ไอ้
ก็
อยากอิหยังอยากมีแฟนเป็นคนไทยบ่ ก็อยากมี
แต่ก่อนนะ
แต่ก่อน
คันเดี๋ยวนี้ได้คิดแนวนั้นก็บ่ได้เดะเจ้ามีเมีย
แต่ตอนนี้คิดบ่ได้คิดแล้วตอนนี้ก็มีแต่ว่าตั้งใจทำมาหากิน
อืม อืม
แม่น <chuckles>
เนาะก็
เมื่อก่อนนี่คิดได้แต่คิด
อืมๆ
โอ้ยคันว่า มีแฟนเป็นคนไทยเนาะ
อืมๆ
ก็มีลูกมีหยังก็ลูกก็สิได้เรียนมีความรู้เข้าใจบ่
อืม อีกอย่างอนาคตบ้านเพิ่นก็ดีกว่าเราเนาะ
มีอนาคตเพราะว่า ชาวไทยนี่เพิ่นสิมีความรู้ได้แต่เพิ่นมีความรู้เพิ่นเรียนสูง
อืม อืม
มีความรู้ นี่แหละ
ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะ
กับเพียงส่ำนี้ก็คือแบบว่า
พี่น้องคิดเห็นจั่งใดก็
เม้นเข้ามาเนาะ
เขียนทักทายเข้ามาพี่น้องเนาะ EP ต่อไปเดี๋ยวสิมีเรื่องราวหยังมาเล่าสู่ฟังพี่น้องฝากให้กำลังใจพวกเราเนาะขอบคุณ FC ทุกคนที่มาให้กำลังใจมา support พวกเราสองคนถ้าบ่มี FC พวกเราก็บ่มีมื้อนี้ทุกคน
ครับแม่น
ขอบคุณสถานที่งามๆพี่น้องมื้อนี้บ่าวเตยพลพาประวินมาสวนจตุจักรเนาะทุกคน
ครับผม
ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ